เฮ้ยเฮ้ยเธอปลอมตัวเนียนมากเลยอะโอ้โฮเนียนขนาดนี้ไม่น่าล่ะสามีเธอถึงจับไม่ได้ว่ามีชู้
แกคิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอไอ้พุ่มไม้ขยับได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฝากด้วยนะ
เอาออกไง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราอยู่กันในเกม Don't Cheat on Me นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะคะเหล่าชู้เนี่ยจะต้องมาหาทางทำภารกิจเพื่อที่จะไม่ให้สามีตัวจริงเนี่ยจับได้จะบอกว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมที่คอนเซปต์ดีมากๆเลยแล้วก็มีภารกิจในแต่ละด่านที่ไม่เหมือนกันด้วยมาดูสิว่าเหล่าชู้และภรรยาที่แสนจะหลายใจเนี่ยจะสามารถหนีจากสามีจอมโหดได้หรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
วู้ฮู้
เอาล่ะภารกิจมาแล้วรู้สึกว่านี่จะเป็นสวนหลังบ้านของสามีของเธอสินะแม่สาวสวยอ้าวแฟนของฉันอยู่ไหนโอ้ยนี่ได้ข่าวว่าสามีของเธอเนี่ยได้ซ่อนสมบัติไว้แถวนี้ด้วยสินะใช่ไหม
สวัสดีจ้า ใช่แล้วเต็มไปหมดเลยเธอต้องมาหาอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยเอางี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งฉันว่าจะขุดสมบัติของสามีเธอประมาณ2.5 ล้านก่อนที่จะกลับไป
อื
โอ้โหเอาไปเยอะเลยนะ2.5
ม
ล้านเลยเหรอ
เออเฮ้ยฉันรู้สึกแปลกๆนะเหมือนมีใครพูดกับเราเฮ้ย
เฮ้ย
พี่กิตมานี่
อุ๊ยมีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
มานี่มานี่มานี่เอาล่ะตอนนี้เรามีเครื่องเรดาร์อยู่นะคะซึ่งเครื่องเรดาร์นี้เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อเจอสมบัติโหแล้ว <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องปลอมตัวสิ
เฮ้ยเฮ้ยเธอปลอมตัวเนียนมากเลยอะโอ้โฮเนียนขนาดนี้ไม่น่าล่ะสามีเธอถึงจับไม่ได้ว่ามีชู้
แกคิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอไอ้พุ่มไม้ขยับได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฝากด้วยนะเดี๋ยวฉันจะกลับไปหา
เอาออกไง
นี
เธอแต่ก่อน่อื่นฉันขอไอ้นี่ก่อนโอ้โฮอะเดี๋ยว
เอา ตายเบย
นางเมียเพชรสยามไปให้ตาย
โอ้โฮอะไรมันจะโหดขนาดนั้น
อะไรขนาดนั้นนะโอ้โอ้
ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เราจะหักหลังเมียตัวเอง
ชู้แกอยู่ไหนจะพูดไหม จะพูดไหม
ใจเย็นใจเย็น
ชูอะไรชูใจเหรอ
เฮ้ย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 โอ้โฮหวดยับหวดยับ
มันไปไหนมันอยู่แถวนี้นี่เฮ้ยนั่นไง
ใจเย็นๆนะที่รักใจเย็นๆตอนนี้
ฉันเจอแก
ผมกำลังหาของอยู่อ้ายโอ้โฮเฮ้ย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 โอ้โฮพระเจ้าช่วย
แล้ว
แกกล้าทำแบบนี้ใช่ไหมเจอนี่ไปหน่อย
มันน่าอยู่แถวนี้นะอยู่แถวนี้
แกอยากกินไหมเออ
เห็บหมัดแบบธรรมชาติคันคะเยอคันคะเยอที่รักผมมาแล้วที่รักที่รักโอ้โฮที่รักยืนขึ้นมาได้แล้วคุณนี่ช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆเหมาะ
โอ้
ขุดอยู่ขุดอยู่ขุดอยู่
แล้วที่จะเป็นชู้ของผมเขาบอกว่าเป็นเมียพี่ต้องอดทน10ล้อชนถ้าตายก็ต้องเกิดขึ้นมาใหม่ได้เข้าใจไหมโอ้โฮ
แกแย่งเมียฉัน
โอ้เจอเงินเจอเงิน
นี่ๆๆๆๆเฮ้ยมันคันอยู่มันคันอยู่
แกชอบผู้ชายใส่กางเกงในสีม่วงก็ไม่บอกฉันใส่สีเขียวมาตลอดเวลากลับมา
<laughs> เฮ้ยฉันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กางเกงใน
โอ้ เออ
ปัญหามันอยู่ที่หนวดของแกต่างหากเล่ากินยาแป๊บตอนนี้ฉันมียา booster นะครับทำให้เราสามารถวิ่งเร็วขึ้น เอาละถึงเวลาการหากล่องหากล่องเสร็จปุ๊บเราจะไปอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยแอบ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 
เราจะไปหาของ นี่ๆๆๆเราจะใช้สิ่งนี้
แอบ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 
ป๊าบกำลังหาของอยู่เลยครับ
โอ้ยเอา
อุ๊ย
ขอเดี๋ยวนะขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
อย่าปาหมัดใส่ได้ป่ะมันคันมากเลยอ่ะแล้วมันคันตลอดเวลาจริงๆ
อยากจะโดนหมัดแบบที่เป็นตัวๆหรืออยากจะโดนหมัดแบบที่อยู่ในกำปั้นฉันน่ะครับ
เฮ้ย แกมายืนแอนตูดอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่หนีเหรอ ไม่หนีจริงอ่ะพูดจริงอ่ะ
อุ๊ยกำลังหาของอยู่จุ๊บแจงอย่าอย่าอย่า
ว้าว อ้าว
ฮ่านั่นมันร่างโคลนของฉันเอง อยากใส่ Converse ไปเตะหน้าจุ๊บแจงจริง
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยตอนนี้
ยังโหดกันเลย
รู้สึกว่าพิกัดจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เราจะหาสมบัติ เขาว่ากันว่าเหล่ามหาเศรษฐีนี้จะชอบฝังสมบัติไว้แถวๆต้นข้าวโพดคั่วนี่มีไหมต้นข้าวโพดคั่ว
นี่
แกอยากรู้ไหมล่ะว่าฉันฝังสมบัติไว้ที่ไหนแก
ไม่
ฉันอยากรู้
หันหลังมาดูสิ
โอ๊ย
ทำไมโหดร้ายกันจริง
ตายซะ ตาย
โอ๊ยช่วยด้วย
ตายซะ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะตอนนี้ฉันโอ้โฮฉันโดนหวดยับเลย
ไอ้ชู แกแย่งภรรยาฉัน
มันกระทืบฉัน กระทืบฉันตอนนี้ไส้ติ่งฉันหลุดออกมาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นนะ
นี่ ระวังตัวด้วยนะมันกำลังกลับไปหาเธอแต่ว่าโอ้โฮตอนนี้พี่กิตหาเงินมาได้500,000กว่าบาทแล้วอะอื้อฮือช่างเป็นภรรยาที่เก็บหอมรอมริบได้ดีจริงๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าอยากเล่นกับฉันแล้วก็เล่นกับตัวนี้
สุดยอดจริงๆเลย
อย่า
หน่อย เล่นกับหมัด
ไปดีกว่าไม่เอากลัวหมัด
จะหมัดจะมวยจะหมัดจะมวยก็มา
ไม่เอา ไม่เอา
คนอะไรกลัวหมัด
ไม่เอา
ที่รักที่รักตรงนี้เลยนี่ๆๆสมบัติตรงนี้สมบัติอยู่ตรงนี้ช่วยกันขุดช่วยกันขุด
หาตังค์หาตังค์หาตังค์
ยายตัวแสบตัวแสบขุดขุดเหรอขุดโอ้
โอเคโอเคโอเคขุดขุด
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
เฮือ
โอ้
โอ้ฉันเต้นฉันเต้นโอ๊ย
อะแล้ว ไปเหอะพวกเรา
ทำไมเสียงแกมันดูมีความสุขแบบนี้เนี่ยอุ๊ย
เราต้องไปขุดกันต่อ
แกทำอะไรอยู่อะ
หือ
โอ้โหท่าสวย ลีลาแบบนี้เนี่ยนะภรรยาฉันถึงชอบแก
<laughs> ทำไมทำไมทำไมเห็นกางเกงในฉันแล้วชอบล่ะสิโธ
ขอแย่สักทีเถอะอึ๊บ่อ้าว
อุ๊ย โถ่เอ๊ยน่าสงสารจริงๆเลยนะ
ฉันเห็นแกแล้ว
จังหวะนี้จังหวะนี้เพิ่มยาก่อนบูสต์บูสต์
จ้าเอ๋
โอ้โฮ ที่รักคุณทำไมเอาเสื้อในกับกางเกงในมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยโอ๊ยอุ๊ยซวยแล้วซวยแล้วซวยแล้ว
ขุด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 
ไอ้แก่นั่นมันกำลังตามเรามาอยู่ เราต้องใช้สิ่งนี้เท่านั้น เห็บเขยอ
โอ้ยเห็บอีกแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอาเห็บอ่ะ
เห็บเขยอไปเร็ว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 
แกต้องเจอนี้ ระเบิด
ที่รักจัดการมันจัดการมันเลยมีอะไรจัดการมันพ่นสเปรย์พริกไทย
เร็ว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  อี
ไม่เอา
ใส่ โอ้โห อยู่ทางทิศเหนือลมพอดี
อยู่เหนือรอมเหนือไปหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เอาละ เราต้องรีบหาของก่อนนะคะตอนนี้เราได้แค่1,300,000เท่านั้นเองเดี๋ยวตำรวจมาหรอกเธอเร่งรีบหน่อยสิไอ้ชู้ <chuckles>
เราก็ชูเหมือนกัน
เอาเหรอ ฉันขอโทษที
เฮ้ยเข้าบ้าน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 
เฮ้ยแอบได้แอบได้ปะฉันรู้สึกแปลกๆจุ๊บฉันหน่อยสิจุ๊บ เฮ้ยเอ้า
โอ้เต้นอีกเลย
ไม่ตาย โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยโอ้โห มีการเต้นด้วย
เพลงดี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 
ฉันชอบนะท่าเต้นอ้อ
แกอย่าลุกขึ้นมาอีกนะ
ฉันโดนฆ่าอีกแล้ว
โอ้ยอย่าอย่าตี
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิฉันจะตีให้ตายเลยมา
ไม่ต้องห่วงผม ผมจะ recover ตัวเองนายไม่สงสารภรรยาของนายเหรอเขาต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนเพราะหนีนายเนี่ย
อย่าตี
เดี๋ยวนะคนที่น่าสงสารคือฉันไม่ใช่เหรอฉันโดนแย่งภรรยาไปอะ
ฮะ แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเลยนะ
แกนั่นแหละ
เอาเหรอ
ฮึบโอ๊ยโดนพริกไทย เผ็ดเลยอะเผ็ดตา
เร็วเลย
บึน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 
ไอ้กางเกงในม่วงโอ๊ยอีกแล้วเหรอโอ้โห
นี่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 
นี่นะเจอพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าไปหน่อย
ฉันจะฆ่ามัน
แถวนี้แถวนี้มันอยู่แถวนี้
นี่
โอ้ยโอ้ยตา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 ย
พี่กิต ล่อไปก่อนนะ ฉันเจอแล้วโอ้โหตรงนี้มีขุมสมบัติถึง3ขุมเลยอ่ะนึกว่านรก
โอ้โห
มาเป็นขุมเป็นขุม
เราน่าอยู่กลุ่มไหนนะ
<chuckles> ฉันว่าน่าจะขุม3
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
เฮ้ย
โอ้ของ
ไหน
โอ้
โบราณเลยดูดิ
ย โอ้ยของโบราณเลยเนาะเอางี้แม่
ใช่
เดี๋ยวฉันแบ่งให้นายตัวหนึ่งก็ได้แล้วพอ
มันของฉัน
<laughs> โอ้ของนายอะไรกันเล่ามันเป็นของพ่อนายหรือเปล่านายเป็นของโบราณแบบนั้นมาทำไม
ของฉัน
นายก็รู้ของพวกเนี้ยมันขายไม่ออกหรอกมันมีเศษเหล็ก มันเป็นของโบราณ
วิ่งไล่กันอยู่นู้นก็เลยวิ่งไล่กันอยู่นู้น
เฮ้ย แล้วเธอเห็นเขาวิ่งไล่ฉันแล้วเธอไม่มาช่วยเหรอฮะเอานี่ไปนี่แน่
โอ้ไม่เอาไม่เอาเห็บ
เจอกันเจอ <laughs> เฮ้ยฉันชอบนะเนี่ยเห็บอะตรงนั้นมีกล่องเพียบเลย
ฉันเกลียดมัน
เราจะลองไปหาอาวุธใหม่ๆดูนะคะมีอะไรบ้าง
นี่คันเห็บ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 
โอ้ ยตาบอด
<laughs> ไปเอาของโบราณเร็วตรงนู้นตรงนู้น ฉันกดไปแล้วอุ้ยเราเหลืออีกแค่ประมาณ800,000เท่านั้น 8-9 แสนเราก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้แล้ว และถ้าเราได้เงินเพียงพอแล้วเราก็พวกเราจะสร้างครอบครัวกันแล้วก็จะมีลูกมีหลานมีชู้เป็นร้อยๆคนมา
โอเค
โห
เอา
เร็วที่รัก
มีชู้อีกเหรอ
ทำไมไม่ชูมันหรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังช่วยอยู่กำลังช่วยอยู่กำลังช่วยอยู่
เออขอบคุณมากจ้ะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย นี่เอาตุ๊กตาเด็กนั่งชิล
อ่ะ
ปั๊บเอาโอ่งไหปลาร้า นี่ก็คือกำไลข้อมือแล้วก็ดาบเราเอาดาบมาฟันเขาเลยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไรของคุณอีก เต้นอีกแล้ว
เต้นเก็บของเต้นเก็บของ
เป็นคนบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันหน้าที่ฉัน
เอาเหรอ
นี่อะไรกันเนี่ยฮะ
ผิดหน้าที่กันแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปพี่กิตไปพวกเรา
เอาไม่โดน
เอา อะไรวะ
ไปเร็ว เร็วเร็ว
ฉันเล่าอยู่
ไป
เอา
เอาไอ้ชู
แก
ไอ้ชู
หลอกฉันแกหลอกฉัน
ไป
แกหลอกฉัน
นี่แหละแกเอาร่างโคลนฉันไปแกเอาร่างโคลนฉันไปที่รักตื่นตื่นก่อนเร็วตื่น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 
ตื่นอยู่
เฮ้ย
มาลุกขึ้นมาแกช่วยใช่ไหมได้ฉันจะฆ่ามันลุกขึ้นมาลุก
ที่รักตื่นที่รักตื่นอ่ะ
โอ้
มา
ที่รักอย่าตายนะที่รักที่รัก
มา
ที่รักไปเปิดประตูได้เลยไม่ต้องห่วงฉัน
เจ๋
ไปเปิดประตูหนีออกไปหอบเงินหอบทองหอบเสื้อผ้าหนีไปหอบเสื้อในของเธอด้วยเกลื่อนกลาดเต็มพื้นเลย
อ้า
เสื้อในเหรอไอ้ชู้ไอ้กางเกงในสีม่วง แก
โอ้ยตอนนี้เรากำลัง
กางเกงในเชื้อรา
recover ตัวเองอยู่ <laughs> แล้วพี่กิตอะไรเนี่ย <laughs> พี่กิตมายืน
เอา ตายตายให้หมด
เกือบแล้วเชียวพวกเราเกือบจะรอดออกไปได้แล้ว
จะช่วยฉันหน่อย
และแล้วสามีก็ชนะพวกเราจนได้ ไม่
<laughs>